สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในการเรียนออนไลน์นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราจะเป็นช่วงหยุดยาวนะคะเราก็จะมาเรียนออนไลน์กันในช่วงที่เราไม่ได้เจอกันนะคะ วันนี้ครูแพนก็จะมาสอนในระดับชั้นป .4 นะคะ ในวิชาสุขศึกษานะคะ ครูแพนจะสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 11 ชื่อเรื่องว่าสภาวะทางอารมณ์ที่มีผลต่อสุขภาพนะคะ นักเรียนรู้ไหมว่าอารมณ์ของคนเรามีอยู่ 2 รูปแบบนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเราก็มาดูก่อนว่าอารมณ์นี้หมายถึงอะไรนะคะ เขาบอกว่าอารมณ์หมายถึง ความรู้สึกภายในจิตใจของเรานะคะ ที่มีผลต่อสิ่งต่างๆ รอบตัวเรานะคะ ซึ่งสามารถแสดงออกมาได้หลายรูปแบบนะคะ มาดูกันว่า ในหลายรูปแบบนี้มีอะไรบ้าง เขาบอกว่าอารมณ์แบ่งเป็น2รูปแบบคือ อารมณ์ทางบวกและอารมณ์ทางลบนะคะ มาดูว่าอารมณ์ทางบวกได้แก่อะไรบ้าง เช่น ดีใจ ชอบใจ รัก ชื่นชม แล้วก็สุขสบาย แล้วก็สุขสนาน อารมณ์เหล่านี้ ซึ่งมีลักษณะอารมณ์ทางบวกจะมีผล ดีต่อสุขภาพนะคะมาดูอารมณ์ที่2คืออารมณ์ทางลบ เช่นอะไรคะนักเรียน เช่น โกรธ อิจฉาริษยา เสียใจ เศร้าใจ กลัวนะคะ วิตกกังวลหรือเครียด เป็นต้น ลักษณะอารมณ์เหล่านี้จะเป็นอารมณ์ทางลบ จะมีผลเสียต่อสุขภาพของเรานั่นเองนะคะนักเรียนนะคะ ดังนั้นนักเรียนจะทราบแล้วว่าอารมณ์ของคนเรามี2ลักษณะคืออารมณ์ทางบวกและอารมณ์ทางลบนะคะครูแพนจะยกตัวอย่างสภาวะทางอารมณ์ที่มีผล บวกต่อสุขภาพ หรือมีผลดีต่อสุขภาพ เช่นอะไรลูก เช่นดีใจชอบใจ อารมณ์ก็จะเป็นยังไงคะ รู้สึกดีใจที่ได้ของขวัญปีใหม่ หรือรู้สึกดีใจที่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการทำแล้วก็ทำแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ ต่อไปจะมาดูสภาวะทางอารมณ์ที่มีผลลบต่อสุขภาพ หรือมีผลเสียต่อสุขภาพนะคะ นักเรียน เช่น หงุดหงิด เรารู้สึกจะหงุดหงิดถ้าเราต้องการทำในสิ่งที่เราต้องการทำแล้วเราทำไม่ได้ ก็เกิดความหงุดหงิดใจ แล้วก็รู้สึกว่า แล้วก็มามีความวิตกกังวลว่าเรา ต้องการทำสิ่งนี้แต่เราทำไม่ได้ มันก็ทำให้เราหงุดหงิดในสิ่งที่เราจะทำแต่มันไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ดังนั้น อันนี้ครูแพนคือยกตัวอย่างครูแพนจะให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมในหัวข้อต่างๆ ที่มันมีมารายละเอียดมากนะคะ แต่เราจะมีวิธีการกำจัดความเครียดนี้ได้อย่างไร ถ้าเรามี สภาวะอารมณ์ทางลบนะคะ ค่ะ เรามาต่อกันด้วยการจัดการกับอารมณ์นะคะ เพราะเมื่อเรามีอารมณ์ไม่ร่าเริงแจ่มใส หรือมีความเครียด เราก็ต้องมีวิธีการจัดการกับอารมณ์เหล่านี้กับตัวเราเองให้ได้นะคะมาดูวิธีการจัดการกับอารมณ์นะคะ 1. ออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาเมื่อเรากับเพื่อนๆเมื่อเรามีเวลาว่างนะคะ 2. ฟังเพลงหรือดูโทรทัศน์ เพื่อผ่อนคลายความเครียดนะคะ 3. หากิจกรรมนันทนาการหรืองานอดิเรกนะคะ เช่นอะไรคะ บางคนชอบเล่นกีฬา บางคนชอบเล่นดนตรี บางคนชอบวาดรูป และหรือบางคนชอบ อ่านหนังสืออันนี้ก็คือเราต้องหางานอดิเรกที่เราชอบทำนะคะ 4. ฝึกนั่งสมาธิเพื่อควบคุมอารมณ์และทำจิตใจให้สงบนะคะเขาบอกว่าการรู้จักการจัดการอารมณ์อย่างเหมาะสมนะคะ ก็จะทำให้เรามีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่แข็งแรงนะคะ ครูแพนก็ฝากให้พวกหนู ชั้นป .4 นักเรียนชั้นป .4 นะคะทำแบบฝึกหัดหน้า 167 ถึงหน้า 1 หน้า 169 นะคะ แล้วก็ เราจะมาต่อกันในชั่วโมงหน้านะคะ ในชั่วโมงนี้ครูแพนก็จะฝากให้พวกหนูทำแบบฝึกหัด3หน้าด้วยกันนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 11 นะคะ ก็ไม่มีอะไรก็ฝากถึงเด็กๆก็ให้พวกเด็กๆนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ช่อง PROMWIHARN Channel ด้วยนะคะ แล้วก็มาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ เด็กๆวันนี้ครูแพนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย